จากกรณีที่มีหนุ่มนะครับเขาออกมาโพสต์ตั้งคำถามในโลกโซเชียลครับคือเขาเนี่ยพักอาศัยในต่างจังหวัดนะครับไม่ค่อยได้เข้ามาอยู่ในพื้นที่ของกทมนะครับ ปรากฏว่านะครับมีการมาโพสต์ตั้งคำถามว่าเรียกแท็กซี่เนี่ยครับจากขนส่งหมอชิตเนี่ยนะครับเพื่อที่จะกลับที่พักครับภายในซอยรังสิต 9 โดยโชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยครับไม่กดมิเตอร์ครับแล้วก็เรียกค่าโดยสารแบบเหมาจ่ายครับ760 บาทจากหมอชิตไปรังสิตนะครับ760 บาทซึ่งโชเฟอร์เนี่ยอ้างว่าเป็นราคาปกติที่รวมค่าขึ้นทางด่วนแล้วก็รถติดแล้ว นี่นะครับเขาตั้งคำถามว่านั่งไปเชียงใหม่หรือเปล่านะครับ760จากหมอชิตไปฟิวเจอร์รังสิต เขาบอกว่าเป็นเฉพาะตัวบุคคลที่กระทำนะครับไม่ใช่แท็กซี่ดีๆที่ต้องช่วยกันสอดส่องดูแลด้วยนะครับ เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ใช่คนในพื้นที่ไม่ค่อยได้ขึ้นแท็กซี่เพิ่งจะมาอยู่ในกทมเนี่ยได้ครึ่งเดือนค่าโดยสารแท็กซี่จากขนส่งหมอชิตไปฟิวเจอร์เนี่ยประมาณกี่บาทครับผมโดนไป760ปกติราคานี้หรือเปล่าและไม่กดมิเตอร์โอนเงินจ่ายไป 1,000 บาททอนมา240โอนผิดนะครับแฟนผมกลัวจนสั่นจะถามแฟนผมก็ไม่ให้เขาถามกลัวเลยไม่ถามแฟนผมบอกว่ารอถึงห้องก่อนค่อยโพสต์ถามดีกว่า ไม่ได้จะทำให้แท็กซี่เสียหายแต่โดนมาแล้วทำอะไรไม่ได้นอกจากจะไปแจ้งความนี่ครับ แล้วก็มีคำถามตามมาว่าทำไมต้องขึ้นด้วยครับแท็กซี่เยอะแยะโคตรแพง ไม่ใช่คนในพื้นที่ไม่ค่อยได้ขึ้นแท็กซี่ด้วยเพิ่งมาได้ครึ่งเดือน แล้วก็คือเปิดเผยเพิ่มเติมว่าโดนเรียกหมายความว่าหน้าขนส่งเนี่ยใครไปหมอชิตจะมีแท็กซี่ครับคอยเรียกให้ขึ้นและอ้างว่ารถตู้เนี่ยหมดแล้วให้ขึ้นแท็กซี่เลยนะครับและมีหลักฐานไหมอย่าไปมงรั่วๆอย่าไปลงมั่วๆเดี๋ยวแท็กซี่เสียหาย ก็บอกว่าเป็นเรื่องจริงเพราะว่ามีสลิปโอนเงินเนี่ยนะครับโอนไป 1,000 ทอนกลับมา240เป็นแท็กซี่เหลืองเขียวไม่มีบัตรหน้าแท็กซี่ป้ายทะเบียน 9919 เนี่ยแฟนโอนเงินไปทอนมา240โอนไป 1,000 นะครับ และหนุ่มคนนี้บอกว่าผมมาจากบ้านนอกไม่รู้เรื่องพวกนี้จะจำไว้เป็นบทเรียนนี่นะครับ โอนจ่ายไป 1,000 ทอนมา240แฟนเนี่ยโอนผิดนะครับหนุ่มคนนี้บอกแฟนเนี่ยโอนผิดเพราะว่าแฟนเนี่ยกลัวมากนะครับกลัวจะถูกข่มขู่ทำร้ายเพราะแท็กซี่คนนี้เนี่ยเรียกเงินถึง760 บาทนะครับแล้วก็ที่มาโพสต์เนี่ยเขาบอกไม่ได้เรียกร้องคะแนนน่าสงสารหรือว่าต้องให้เพียงแต่รู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องที่เอาเปรียบกันแบบนี้เงินไม่ใช่ใบไม้ที่ ถามอะไรแฟนเนี่ยเขาก็ไม่ให้พูดไม่ให้โพสต์กลัวว่ามันจะเป็นอันตรายพอถึงห้องก็เลยโพสต์ถามชาวเน็ตเนี่ยนะครับความคืบหน้าวันนี้ครับทางขนส่งมีความคืบหน้าออกมาจากกรณีนี้นะครับที่หนุ่มเขาออกมาโพสต์เรียกร้องนะครับว่าตนเองเนี่ยถูกแท็กซี่เรียกเก็บเงิน760 บาทเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม ที่ผ่านมานะครับเวลาประมาณ 6 โมงเย็นนะครับโดยมีการโพสต์ตั้งคำถามผ่านโซเชียลนะครับว่าแท็กซี่หมายเลขทะเบียน 1 มมขไข่ 9919 กรุงเทพนะครับแจ้งครับว่ารถตู้หมดแล้วจึงให้ได้ใช้บริการแท็กซี่คันนี้จากขนส่งหมอชิตไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเมื่อถึงที่หมายเก็บเงิน760 บาท นะครับขนส่งทางบกครับโดยกองการตรวจการขนส่งทางบกตรวจสอบรถแท็กซี่คันนี้ครับหมายเลขทะเบียน 1 มมขไข่นี่ครับผู้ครอบครองชื่อนายธนกิจศรีชนะภาษีครับสิ้นอายุวันที่ 22 มิถุนายน 65 คนขับรถชื่อว่านายอนุชาสมานครับ นี่นะครับสิ้นอายุวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ปี 66 ครับโดยเมื่อวานนี้ครับ 21 ตุลาคมนะครับที่ผ่านมาโชเฟอร์แท็กซี่ได้เข้ามารายงานตัวที่กองการตรวจการขนส่งทางบกจากการสอบสวนได้ให้ยอมรับสารภาพครับให้การรับสารภาพว่ากระทำเรื่องที่ออกสื่อไปจริงที่ชายคนนี้เนี่ยโพสต์จริงนะครับและขนส่งก็มีบทลงโทษคือเปรียบเทียบปรับตามพรบรถยนต์เนี่ยนะครับเรียกเก็บค่าโดยสารเกินอัตราที่กำหนด เป็นเงิน 2,000 บาทครับและพักใช้ใบอนุญาตขับรถเป็นเวลา 1 เดือนให้เข้ารับการอบรมส่งเสริมความรู้และปลูกจิตสำนึก ในการให้บริการที่ดีแก่ผู้โดยสารนะครับพร้อมกับให้คืนเงินส่วนที่เกินให้กับผู้โดยสาร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหากพบรถโดยสารสาธารณะที่ไม่ปลอดภัยเนี่ยให้แจ้ง 1584 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นการลงโทษนะครับทางขนส่งก็ออกมาจัดการครับแท็กซี่ พักหลังนี่ข่าวเงียบหายไปนะครับเพราะว่ามีการกวดขันค่อนข้างเข้มงวดนี่ก็เป็นข่าวที่มีมานะครับเรียกเงินผู้โดยสารเกินกำหนดนะครับถึง700เนี่ยโอ้โหไม่รอดแน่นอนครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ